ขี้โจรนั่น แม่แม่มีคนมาลักบักม่วง
ไผล่ะลูก
ก็อ้ายข้างเฮือนนั่นล่ะแม่ เพิ่นแล่นไปแล้ว
บักม่วงเฮือนเฮามันหลายอยู่ บ่เป็นหยังดอกลูก
มันบ่ได้เด้แม่ เขาเฮ็ดจั่งซี้นิสัยบ่ดี
กะซั้นนำทีมไปเก็บบักม่วงมาให้แม่แหน่ หวัดดีค่ะแม่ ลูกหวัดดีแม่
มีหยังล่ะหนู
โอ้ย บ่มีหยังดอกค่ะ อยู่บ้านบักม่วงมันหลาย บักม่วงมันก็หลาย บักม่วงเปรี้ยวก็หลาย มันดกหลายหลายก็เลยเอามาฝากค่ะ
มานั่งก่อนหนู มานั่งก่อน
นี่ค่ะบักม่วงแม่ อยู่บ้านมีหลายก็เลยเอามาฝาก
คือเอามาให้หลายแท้เนาะ พอดีล่ะ อานนท์มันก็อยากกินบักม่วงอยู่ นนท์เอ้ย อานนท์ เอาน้ำมาให้คุณน้าแหน่ลูก โอ้ย หลานกะแม่นกะถิ่มไว้ตั้งแต่น้อยๆ พุ้น มันก็ฝากเงินมาแหน่ บ่ฝากมาแหน่ จักให้กินหยังอยู่หยังล่ะตามประสา
ก็เบิ่งแยงกันไปนี่ล่ะ จั่งใดก็ลูกหลานเฮา ก็เบิ่งเอาซั้นตั่ว
นนท์เทน้ำให้หมู่กินนำแหน่ติล่ะ
โอ้ยแม่แกงแท้ตา โอ้ยแม่แกงแท้ตา
โอ้ย ลูกข้อยจะแม่นเก่ง กินทางนี้ เราเป็นเพื่อนบ้านกัน มีหยังสิให้ช่วยก็บอกกันได้เด้อจ้า
ท่าแหน่จักคราวแหน่เด้อ นี่เด้อของฝาก
โอ้
แม่น่ะเลี้ยงเป็ดไว้หลาย ก็มีอานนท์นี่ล่ะช่วยเลี้ยงเป็ดให้ เอาข้าวเอาน้ำให้เป็ดกิน
คือให้หลายแท้น้อค่ะ แต่ว่าบักหำมันจ่อย สิได้ทอดให้มันกินบำรุง
ก็เบิ่งแยงกันไปนี่ล่ะ ว่างว่างก็มากินข้าวนำแม่เด้อ ตำบักหุ่งบักหยังไป แกงหน่อไม้
ถ้างั้นหนูสิขอตัวกลับบ้านเด้อค่ะ
อย่าลืมไข่ติล่ะครับ
โอ้ยแม่ ขอบคุณค่ะ
แม่ แม่คือว่าทวงบักม่วงคืนล่ะ เขาลักบักม่วงเราไปเดะ
ถ้าแม่ไปทวงบักม่วงคืน เราอาจสิผิดใจกันเพราะเรื่องเล็กน้อย เบิ่งติล่ะ แม่เอาบักม่วงไปให้ แต่เราได้ไข่กลับคืนมาแบบหลาย เขาเรียกว่าน้ำใจเดะลูก การมีเพื่อนเป็นร้อยก็ว่าน้อยไป มีศัตรูเพียงคนเดียวก็ว่าหลายโพด ลูกสิเฮ็ดหยังอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ให้ใช้สติป้องกันบ่ให้เกิดปัญหา แล้วชีวิตลูกจะเจอแต่ความสุข ถึงแม้เจอเรื่องร้ายร้ายลูกก็จะสามารถมองบวกได้
ครับแม่ปาติลาไปทอดไข่ดาว เขาว่าไข่เป็ดเฮ็ดไข่ดาวแซ่บแซ่บ
ไปแต่ละลูก
แม่แลงนี้ให้แม่ขอไปเล่นกับไอ้นุ่นแหน่เด้อ
ได้เลย